ก็ไถมาขึ้นอย่างนี้แล้วเขาว่าปลื้มบุลเก อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับอันนี้เขาเรียกว่าหน่วยกอนะครับมันจะมีต้นใบเขียวกับใบแดงอันนี้เขาเรียกมาสับปะหลังแดง ชาวบ้านก็ย้อนเนี่ยมีเคล็ดลับอย่างนี้ครับ บนดินเนี่ยเรากินข้าวมาเป็นแป้งแต่ถ้าเกิดว่าหนูมารับบาตรหรือเพี้ยกระโดดไม่ได้กินข้าวเลยเรากินอะไรครับเรากินพืชพันธุ์หนึ่งมาอยู่ในดินครับอันนี้เราหัวโลบอยู่ในดินอ่าไม่นกหนูมันมันแรงกินไม่ได้เผือกมันมะสับปะหลังมันแก้วมันต่างๆเหล่านี้เรียกว่าพืชหัวในดินกินแทนข้าวกับพืชบนดินก็คือพวกข้าวหรือพวกพืชผักอย่างนี้อันนั้นนะปากยอไม่ได้ว่าแผนกิน อ่าความมั่นคงแค่ผิวดินมันมีข้าวในดินด้วยสุดยอดปากยอเลยดูนี่ครับเป็นทุ่งตอไม้ตอเนี่ยเราไม่ต้องกลัวดินพังทลายครับ